พี่น้องคนที่แรงอยู่ๆยกขึ้นมาให้เลือกระหว่างรักชาติกับไม่รักชาติเมื่อนอนไปนานนะ เมื่อนอนไปนานอินเทอร์เน็ตตัดไปนานไม่อ้อนได้ออกไปแล้งกับใครที่ลานน้ำชาไม่โลว่าสังคมเดี๋ยวนี้เขาแล้งกันเรื่องอะไรแล้วสังคมเดินไปขนาดไหนแล้วเยาวชนประชาชนพูดกันเรื่องอะไรในสังคมนี้ทายไม่ถูกแล้วอยู่ๆเมื่อเมื่อยกขึ้นมาถึงรักชาติไม่รักชาติ คาดหุ่นเนอะ พี่น้องแล้วคนแบบนี้น่าเวทนาที่สุดนะคะ คนดีออกมาให้ประชาชนเลือกระหว่างรักชาติไม่รักชาติแบบนี้น่าเวทนาที่สุด ไม่ถึงอะไรจนมุมจนตรอกจังหู้แล้วนึกไม่ออกแล้วอีห้าเสียงพันพลือนึกไม่ออกแล้วอีเอาคะแนนมาจากไหนนึกไม่ออกแล้วว่าตัวเองมีความดีความชอบและค่านิยมอะไรที่จะให้ประชาชนยอมรับนึกไม่ออกแล้ว พี่น้อง วันนี้พี่น้องต้องยืนยันให้ได้นะคะว่าการที่มีคนลุกออกมาแลงแบบนี้มันคือการโค่นชาติมันคือการเอาชาติประเทศไทยและประชาชนเป็นตัวประกันค่ะ สถานการณ์ประเทศไทยทางการเมืองวิกฤตทางการเมืองหลายๆครั้งพี่น้องที่มันลุกขึ้นเป็นไฟมันเกิดจากไอ้คนพนีและที่ยกขึ้นโค่นชาตินี่แหละพี่น้อง ถ้าอีไม่ถึงเรา ว่าฝ่ายรักชาติหรือไม่รักชาติก็ต้องถามกลับไปค่ะว่ารักชาติแบบไหนถึงหัวซ่อวอ รักชาติแบบไหนถึงเอาเขากระโดงเป็นส้มบัตรบ้านเองอะ รักชาติแบบไหนพี่น้องถึงเสนอทำแลนบิดอีท่มเล่ทำลายวิถีชีวิตทรัพยากรของพี่น้องชุมพรระนองรักชาติแบบไหน คนรักชาติแบบไหนที่ยืนยันดึงดันเอาเบี้ยผู้ประกันตนทำปฏิทินรักชาติแบบไหน รักชาติแบบตัวมันมีแต่ได้กับได้นะ รักชาติแบบไหนที่ตั้งคนมีคดียาเสพติด คนมีคดีเท่าๆเป็นรัฐมนตรีให้ไปบริหารชาติบ้านเมืองรักชาติแบบไหน พี่น้องต้องยืนยันและพี่น้องต้องเลือกนะคะลิซ่าก็สนับสนุนเขาเหมือนกันให้พี่น้องเลือกว่าพี่น้องรักชาติแบบไหน วันนี้ถ้าคุณรักชาติจริงคุณฟังให้ดี คนรักชาติจริงที่เพื่อจะทำให้ชาติและประชาชนเขาต้องกล้าหาญที่เสนอปฏิรูป รัฐราชการเพื่อเปิดเผยงบประมาณเอามาไว้บนโต๊ะใครกินตรงไหนบอกให้ประชาชนโรให้หมดนี่ได้เรียกว่ารักชาติจริง คนรักชาติจริงต้องกล้าเสนอสวัสดิการให้ประชาชนตั้งแต่เกิดจนตายไม่ให้ประชาชนอยู่ในชีอยู่ในประเทศนี้แบบมีภาระนี่คือคนที่รักชาติจริงและคนที่รักชาติจริงต้องกล้าเสนอแก้กติกาประเทศนี้เพื่อปิดช่องว่างไม่ให้ข้าวไปทำเจ้าองค์กรอิสระและบงการทุกอย่างในประเทศนี้เด้คนรักชาติจริงๆยืนอยู่ตรงนี้ พี่น้องอย่าให้ใครเอาเราเป็นตัวประกันอย่าให้ใครห้ากินกับชาติพี่น้องคือประชาชนประชาชนคือชาติและแน่นอนพรรคประชาชนเรายืนยันค่ะเรารักชาติและเราต้องการทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนภูมิใจในชาติภูมิใจในความเป็นไทยและมีชีวิตที่ดีในชาตินี้ค่ะ ถ้าเราไม่ทำทาอีนา คงไม่มีใครยกขึ้นพลีชีพแบบนี้พี่น้อง นี่มันทำอินทำทาอีนาแล้วแล้วนี่ นึกไรไม่ออกแล้วเอาเพ่แล้วน้ำใจอะไร ล่าสุด เป็นเรื่องขึ้นมาลาวหัวหน้ายืน เขาไม่ตึงขึ้นมาลาวมือไม่แนบลำตัว เป็นปัญหาขึ้นมาลาว คนเล่าบางที่มันตัดสิ้นคนเหล็กเสี้ยววินาทีเกินไป คือมัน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 เหี่ยวกันไอ้ไรมันพลือเรา เออคือทหารก็ยืนกันเนี่ยก็ไม่ได้มีใครมีปัญหาตำรวจจราจรว่าชาวชาวก็ตามระเบียบพรรคก็ ก็เคารพธงชาติก็ได้อยู่ นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องต้องนักแนนไว้แค่คนยืนเขาไม่ตึงมือไม่ฉิดลำตัวนี่ตราหน้าเขาแล้วว่าไม่หลักชาติใจแคบเกินไป ไอ้หม้อยืนเข้าตึงและมือฉิดลำตัวนี่ถึงเวลาเวลามีการทุจริตคอร์รัปชันนายทุนมากินรัวประเทศไทยเบอร์มือกลุ่มไข่อยู่ต่างเพศ ไม่ใช่อ่านแรงไรนี่ ถึงเล่าวันบางที่มันก็ตึงมังไล่มังแต่เรายืนยันว่าถึงเวลาที่เราเจอพวกทุจริตพวกกินหลัวประเทศไทยหรือการต้องอยู่ลุกขึ้นสู้แทนประชาชนเรายืนตรงแน่นอน แล้วถ้าวันนี้พี่น้องเห็นด้วยกับที่ลิซ่าแล้งทั้งหมดค่ะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้สักพันคนได้ ไม่ยังไม่มีใครนาพี่นุ่มน้องชมพู่โกเคียงก็ยังไม่นาพี่น้องออกไปห้าเสียงให้กับพวกเราทำงานความคิดให้กับพวกเราและชวนคนมารวมเดินทางและฟันใยไปด้วยกันพี่น้องเราต้องการแรงสนับสนุนจำนวนมากจากพี่น้องประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ค่ะแปดกุมภาใบสีชมพูกา ใบสีเขียวกา ไม่พลือไม่พลืออันนี้เราอยู่คนละเตไม่พลือ ใบสีเหลืองกาเห็นชอบปิดคูหาแปดกุมภา เราทุกคนประชาชนชนะไปด้วยกันขอบคุณทุกคนค่ะ